อะฮลันวะซะฮลัน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอาหรับกับครูพี่ยูเองนะคะ เจอกันที่เก่าเวลาเดิม แต่อีกไม่กี่ อี พี เราก็อาจจะไม่ได้เจอกันทางนี้แล้วเนาะ โหเสียดายมากๆเลย แต่ที่สิ่งที่ดีใจที่สุดก็คือว่าตลอดระยะเวลาหลาย อี พี ที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ฝึกพัฒนาภาษาอาหรับของเราไปเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ และหัวข้อที่เราจะมาโฟกัสพัฒนากันในสัปดาห์นี้ก็คือเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์นั่นเองอ่าเราจะสอนให้ทุกคนสามารถชวนคุยเป็นภาษาอาหรับได้แบบง่ายๆ เผื่อว่าเวลาเรามีเพื่อนมีคนใกล้ตัวเป็นคนอาหรับเนาะ เราจะได้กระชับความสัมพันธ์กับเขาได้นะคะ เอาล่ะนักเรียนทุกคน ถ้าพวกเราพร้อมแล้ว ขอแอบลองถามหน่อยนะว่าจาก อี พี แรกจะจำประโยคนี้อยู่ได้ไหมนะคะ ก็คือฮัลอันตุมุสตะอิดุน ทุกคนพร้อมไหม มีใครจำประโยคนี้ได้ไหมอ่ะถ้าเกิดว่าใช่ต้องตอบว่านะ อัมถ้าเกิดว่าไม่ใช่อะอาไม่ให้ตอบนะคะ เพราะว่าเราจะเริ่มแล้วอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ฮัลอันตุมุสตะอิดุนพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะ เราไปดูกันดีกว่านะคะว่าเราจะพูดภาษาอาหรับยังไงได้บ้าง ให้เราสามารถกระชับความสัมพันธ์กับคนรอบตัวของเราได้นะคะ ไปดูประโยคแรกกันเลยอ่านี่เลยประโยคที่ถามไถ่เนาะเกี่ยวกับความรู้สึกของเขานะคะ เดี๋ยวประโยคนี้เนี่ยครูพี่ยูจะสอนให้นักเรียนสามารถแปลงเป็นได้อีกหลายๆรูปแบบด้วยอ่าเอามาเรามาดูประโยคตรงนี้กันก่อนนะ คุณเหนื่อยไหมอ่ะคุณเหนื่อยไหมหรือภาษาอาหรับนะคะ เขาพูดว่าฮัลอันตะมุตอับฮัลอันตะมุตอับ ซึ่งประโยคนี้นะคะ พระเอกในเรื่องนี้นะ ก็คืออันนี้ค่ะคำว่ามุตอับ คำว่ามุตอับ แปลว่าเหนื่อย โอเคนะ ส่วนคำว่าฮัลอันตะแปลว่าคุณจุดๆๆไหม โอเค อันตะ แปลว่าคุณ ตรงนี้ ส่วนคำว่าฮัล แปลว่าไหม โอเค ทีนี้เนี่ยที่ครูพิวบอกว่า เออพระเอกคือคำว่ามุตอับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรานะคะสามารถที่จะเปลี่ยนคำว่าเหนื่อยตรงนี้เป็นคำอื่นได้เลย อ่า นี่ครูพิวบอกให้ว่าถ้าเกิดใครมีเล่มนี้นะ ให้พวกเราเปิดไปหน้าที่พูดเกี่ยวกับความรู้สึก นักเรียนจะเจอว่าอ๋อในหน้าที่เราสอนพูดเกี่ยวกับความรู้สึกของเราเนี่ย เราจะมีตั้งแต่หิวใช่ไหมอานาเจาอานหิวอานามัสรูดฉันดีใจ อาน่ามุตอับฉันเหนื่อยอาน่ามุตะเต้าเตรฉันเครียดมีอีกหลายคำที่พูดเกี่ยวกับความรู้สึกใช่ไหมคะในหน้านี้นะหน้าที่ยี่สิบห้าโอเควันนี้ครูพี่ยูนะเนื่องจากมันเป็น อี พี ท้ายๆแล้วครูพี่ยูจะให้พวกเรานะเปิดหน้ายี่สิบห้าหน้ายี่สิบหกคู่กันแล้วพวกเราจะคอยวงคำศัพท์นะคะที่อยู่ในหน้านี้แล้วเอามาแต่งใหม่จากประโยคตรงนี้อ่ะมันเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูอย่างที่ครูพี่บอกไปนะคะว่าเอ้ยเวลาเราจะถามเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาเนี่ยอันนี้คือรูปแบบประโยคที่นักเรียนจำได้ง่ายๆเลย ประโยคที่แปด แปดศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นไม่ใช่แค่ประโยคที่ถามว่าคุณเหนื่อยไหมนะแต่เป็นเขาเรียกว่ารูปประโยคที่นักเรียนสามารถจำได้เลยว่าเวลาเราอยากจะถามความรู้สึกเนาะเราใช้รูปประโยคนี้แล้วหลังจากนั้นนะคะคือคำว่ารูปประโยคนี้หมายความว่าอะไรเราจะใช้คำว่าฮัลอันตะจุดจุดจุดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนตัวที่เป็นพระเอก เป็นคำอื่นๆไปเรื่อยๆโอเคยกตัวอย่างเช่นนะคะครูพี่อยากจะถามว่าคุณหิวไหมโอเคนะครูพี่อยากจะถามว่าคุณหิวไหมสิ่งที่นักเรียนจะทำนะคะไม่ยากเลยเราจะไปดูหน้าที่ยี่สิบห้ามันจะมีคำว่าหิวอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำนะคะเราจะเปลี่ยนมุตอับอันนี้ เป็นคำว่าหิว ซึ่งคำว่าหิวนะนักเรียนในภาษาอาหรับเราจะพูดว่า เจ้าอ่าน เจ้าอ่านแปลว่าหิวโอเคเพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะง่ายมากถ้าเกิดเราอยากจะถามเขาว่าคุณหิวไหมเราจะพูดว่าฮัลอันตะเจ้าอ่านฮัลอันตะเจ้าอ่านอ่ะครูพี่จะเขียนคำอ่านไว้ให้นักเรียนตรงนี้นะคะใครที่อ่านสะกดคำภาษาอาหรับไม่ออกไม่เป็นอะไรเลยโอเคนะต่อไปจะเปลี่ยนอีกเราจะเปลี่ยนไปหลายๆคำสมมุติเราอยากจะถามว่าคุณง่วงหรือเปล่าเออใช่ไหมสมมุติว่าใครอะบางคนแต่งงานกับคนอาหรับใช่ไหมคะอยากจะถามสามีของเราเนาะว่าเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมหิวไหมง่วงไหมใช่ไหมคะเราจะถามว่าคุณง่วงไหมในประโยคที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเป็นประโยคที่บอกว่าฉันง่วงเราสามารถเอาคำว่าง่วงจากประโยคที่หนึ่งร้อย สี่สิบแปด มาใส่ในประโยคนี้ได้ โดยคำว่าง่วง โอเค ใครไม่มีหนังสือไม่เป็นไรนะคะ จดตามครูพี่ยูได้ คำว่าง่วงในภาษาอาหรับ เราจะอ่านว่านะสาน โอเค เราจะไม่ใส่คำว่ามุตอับแล้ว เราจะไปใส่คำว่านะซานเอง ครูวิวเขียนเป็นคำอ่านให้ก่อน เพราะว่านักเรียนที่ไม่มีพื้นฐานจะได้ใช้ตามได้ โอเคนะ นะสาน หมายความว่าอะไร หมายความว่าประโยคนี้ถ้าเราจะถามว่าคุณง่วงไหม ก็จะต้องพูดว่าอะไรคะ ฮัล อันตะ นะสาน เปลี่ยนจากคำว่ามุตอับเป็นนะสาน จบ วันนี้มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลง ครูพี่สอนประโยคเลย และที่สำคัญสอนเปลี่ยนประโยคให้ได้มากกว่าเดิมด้วยอาบอกแล้วนักเรียนถ้าเราเข้าใจโครงสร้างนะ เรามีหนังสือหนึ่งเล่ม เราสามารถเอาไปประยุกต์ทำให้จาก หนึ่งพัน ประโยคกลายเป็น สามพัน ประโยคยังได้เลย นึกออกไหมอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ประโยคแรกไม่ใช่แค่คุณเหนื่อยไหมฮัลอันตะมุตอับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นคุณง่วงไหมฮัลอันตะนะสาน คุณหิวไหมฮัลอันตะเจ้าอาน หรือว่าอันนี้ก็ได้นะ คุณกระหายไหมก็คือหิวน้ำไหมโอ้ไม่เหมือนกันเนาะไม่ใช่หิวธรรมดาแต่ว่าหิวน้ำไหม เราอ่ะครูวิวให้อีกคำหนึ่งก่อนที่เราจะไปประโยคต่อไปนะคะสมมุติว่าจะพูดว่าคุณกระหายไหมหรือว่าหิวน้ำนั่นเอง คือคนอาหรับเนี่ยนะคะ ระหว่างหิวกับหิวน้ำเนี่ยเขาจะใช้ต่างกันเหมือนภาษาอังกฤษเนาะภาษาอังกฤษถ้าหิวก็คือ hungry ใช่ไหมแต่ถ้ากระหายหรือว่าหิวน้ำก็จะเป็น thirsty ภาษาอาหรับก็เหมือนกันนะคะโอเค ภาษาอาหรับหิวคือเจาอาน แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะบอกว่าหิวน้ำเราจะพูดว่าอัตชาน หิวน้ำภาษาอาหรับ เราจะพูดว่าอัตชานอ่ะครูพี่จดคำอ่านให้เช่นกันนะคะ อ๋อไม่หันอากาศตอปะตัก เพราะว่าอันนี้เขาจะออกเสียงหนักนิดนึง มันไม่ใช่อัตชาน แต่มันจะเป็นอัตชานแบบนี้นะ โอเคค่ะ มาฮัลอันตะอัตชาน ก็คือคุณหิวไหม โอเคหนึ่งประโยคแต่ได้บวกเพิ่มไปอีกสามอาจจะเป็นสิบเลยก็ได้ถ้าเราได้คำศัพท์ตรงนี้นะคะ โอเค ประโยคแรกเอาไว้ถามคนใกล้ตัวจะได้ เขาจะได้รู้สึกว่าแบบเออแสดงแสดงความห่วงใยเนาะโอเคค่ะ ต่อไปสมมุติว่าเราเนี่ยมีสมมติอาจจะเป็นสามีเราก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพื่อนอาหรับของเราก็ได้ที่เรารู้สึกว่าดีใจจังที่เราแบบมีเขาเราได้รู้จักเขาอย่างนี้เนาะเราอยากจะบอกกับเขานะคะว่า เธอเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยอ่ะเราจะพูดว่าอะไร เราจะพูดว่า อันตะ ซอดีกุนมุมตาส ประโยคนี้น่ารักมากๆ ตรงที่อะไรรู้ไหมคะนักเรียน เวลาที่เราจะแปลเป็นภาษาไทยเนี่ย ประโยคนี้เขาแปลตรงตัวเลย นี่ อันตะแปลว่าเธอ หรือแปลว่าคุณ ซอดีกุนแปลว่าเพื่อน มุมตาส แปลว่าดีที่สุด อันตะซอดีกุนมุมตาส ก็เลยแปลว่าคุณหรือเธอหรือแกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ โอเค ประโยคนี้เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทย มันอาจจะดูแบบ เป็นทางการนิดนึง ดูแบบเออเขินๆนิดนึงนะคะ แต่คนอาหรับเขาพูดกันนะ มันเหมือนแบบเวลาที่เราขอคำปรึกษาจากเพื่อนแล้วเขาให้คำปรึกษาเราได้ หรือว่าเวลาเราเสียใจแล้วเขาแบบมาช่วยปลอบเรา เราก็คุยคุยคุยกันไปแล้วเราก็ขอบคุณเขาถูกต้องไหมคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะบอกเขาว่าอืมแบบเธอเป็นเพื่อนที่แบบดีที่สุดของฉันเลยนะ เออมันจะมาออกมาฟีลซึ้งแบบนี้ เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยนะ แล้วก็จะพูดแบบนี้เลย อันตะซอดีกุนมุมตาส อันเนี้ยเราพูดได้มันไม่ใช่ประโยคที่แบบดูไกลตัวนะคะ เป็นประโยคที่คนอาหรับเขาใช้กันปกติเนาะ โอเค แต่นักเรียนมันมีข้อสังเกตอยู่นะคะว่าถ้าเราจำได้จาก อี พี แรก ภาษาอาหรับเนี่ยเขาเป็นภาษาที่อาจจะมีดีเทลในเรื่องของเพศ สำหรับประโยคนี้นะคะ เราจะพูดกับเพื่อนที่เป็นผู้ชายเท่านั้น โอเคเนาะ ถ้าเกิดว่ากรณีที่เพื่อนเราเป็นผู้หญิง จากอันตาเราจะเปลี่ยนเป็นอันติ อ่ะ คำอ่านก็จะเป็นอันนี้แหละ จากอันตะก็จะเปลี่ยนเป็นอันติ อันนี้ก็ถือเป็นคุณที่เป็นผู้หญิง ส่วนคำว่าซอดีกุลนะคะ จะอ่านคล้ายๆกัน แต่ เราจะออกเสียงว่าซอดีเหมือนกัน แต่จะไม่กุลและเราจะเป็นซอดีกอ ซอดีกอกลายเป็นอันติซอดีกอนะคะซอดีกออ่ะวงเล็บให้ว่าต้องเกาะนะไม่ใช่กุล โอเค มุมตา ไม่ใช่มุมตานะแต่จะเป็นมุมตาซะ อ่าจะเป็นแบบนี้มุมตาซะ ถ้าเราพูดกับเพื่อนที่เป็นผู้ชายเราจะบอกว่าอันตะซอดีกุลมุมตาสแต่ถ้าเราบอกกับเพื่อนที่เป็นผู้หญิงเราจะพูดว่าอันติซอดีกะ มุมตาซะอ่ะนี่คือความแตกต่างเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะภาษาอาหรับเขาจะเป็นภาษาที่แยกเพศเหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจำไม่ได้จริงๆไม่เป็นไรนะคะเหมือนกันกับข้อที่แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะถามผู้ชายเราก็จะถามว่าฮัลอันตะฮัลอันตะอย่างนั้นฮัลอันตะอย่างนี้ฮัลอันตะนะซานฮัลอันตะเจาอานฮัลอันตะอะอัตชานแต่ถ้าเราจะถามผู้หญิง จะไม่ใช่ฮัลอันตะ จะเป็นฮัลอันติ ฮัลอันติ ก็คือคุณจุดๆๆที่คุณคนนั้นเป็นอะไร เป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะ โอเค อ่ะ เอาแบบนี้ ในกรณีที่อันนี้เอามาฝากสำหรับคนที่ได้มีโอกาสแบบมีเพื่อนหรือว่ามีมีสามีที่เป็นคนอาหรับจริงๆอะไรอย่างนี้เนาะ หรือต้องแบบคบค้าสมาคมกับคนอาหรับจริงๆ อาจจะมีโอกาสได้ใช้ประโยคนี้เนาะ ก็คือว่าคุณจะให้ฉันไปส่งที่บ้านไหม โอเค เราจะพูดว่ายังไงดี อาจจะยาวนิดนึงนะคะ ประโยคนี้ สิ่งที่เราสามารถสังเกตเห็นเนี่ยก็คืออะไร คือคำว่าไหม เวลามันมีคำว่าไหมมาเนี่ย มันจะมีคำว่าฮั่นตลอดเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าคำว่าฮั่นในภาษาอาหรับเป็นคำถามเนาะ คำถามเวอร์ชั่นแบบไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ใช่ไหมหรือเปล่าหรือยังอะไรอย่างนี้แหละ คือคำว่าฮั่น โอเค ทีนี้ประโยคนี้เขาพูดว่าอะไร เขาบอกว่าฮัลละกะ ฮัลละกะ อัน ฮัลละกะ อัน ตูซิลานี ตูซิลานี โอเค อีลา อิลา หรืออิลัล เพราะว่าอันนี้สะกดเข้าไป อิลัล เพราะสะกดเข้าไป แต่ถ้าไม่สะกดเข้าไปจะเป็นอีลานะคะ อีลันอะไรเอ่ย มันซิล มันซิล แปลว่าบ้าน โอเค ประโยคนี้อาจจะยาวนิดนึง แต่ถ้าครูพี่ยูจะแนะนำให้พวกเราจำ ครูพี่ยูจะให้พวกเราจำแพ็คหน้านักเรียน จะให้พวกเราจำแพ็คนี้ โอเค เดี๋ยวครูพี่ยูไฮไลท์ใหม่เลย ถ้านักเรียนจะต้องใช้จริงๆในชีวิตประจำวัน อยากให้จำแพ็คข้างหน้าไว้นะคะ นี่จำไปทางแพ็ค นั่นคือแพ็คของภาษาไทยที่ว่าคุณจะไปส่งฉันที่จุดๆๆไหม โอเคนะ ฮัลละกะ อัน ตูซิลานี อีลา คือความหมายคุณจะไปส่งฉันที่จุดๆๆไหม โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นแล้วนะว่า อ๋อ ครูพี่ยูคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า อัลมันซิล แปลว่าบ้านเหรอคะ ครูพี่ยู อ่า หลายคนอาจจะคุ้นคำศัพท์ว่าใบตุนบ้าน ใบตุนบ้านใช่ไหมคะ ซึ่งใช่ใบตุนแปลว่าบ้าน แต่คำว่าบ้านในภาษาอาหรับคือมันซิลได้เหมือนกันนะคะ อัลมันซิล แปลว่าบ้าน โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนล่ะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาล มีใครจำได้ไหมบทที่แล้ว เออ โรงพยาบาลภาษาอาหรับคืออะไร เราก็เอาคำว่าโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ มาใส่ได้เลยอะสมมุติสมมุติเอ่อโรงพยาบาลเดี๋ยวนักเรียนแบบเครียดมันเป็นคำศัพท์ภาษาอาหรับเอาเป็นคำว่าเซ็นทรัลอย่างนี้ดีกว่าโอเคนะสมมุติลองพูดพร้อมกันนะคะสมมุติเราจะถามเพื่อนเราถามเนี่ยเพื่อนอาหรับเราเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยหรือว่าถามญาติของสามีหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นคนอาหรับเราจะถามเขาว่าคุณจะไปส่งฉันที่เซ็นทรัลไหมเราจะต้องพูดว่าฮัลละกะอันตูซิลานีอีลาเซ็นทรัลเลยค่ะโอเคนะมันดูแบบอู้ครูพี่ยูดูผสมผสมไม่เป็นไรถ้าถึงเวลาจริงใครๆเขาก็ใช้ภาษาอาหรับผสมภาษาไทยทั้งนั้นเนาะฮัลละกะอันตูซิลานีอีลาเซ็นทรัลโอเคตามนั้นถ้าสมมุติว่าโรงพยาบาลขออีกนิดนึงเพราะว่าเราเรียนกันไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วคำว่าโรงพยาบาลคืออะไรคะอัลมุสตัชฟาเพราะฉะนั้นถ้าเราจะถามว่าคุณจะไปส่งฉันที่โรงพยาบาลไหมเราก็จะต้องพูดว่าฮัลละกะอันตูซิละนีอีลาอัลมุสตัชฟาอีลาอัลมุสตัชฟาโอเคขอให้นักเรียนกระจ่างอีกครั้งครูพี่ยูคะในหนังสือครูพี่ยูเขียนว่าอิลัลมันซิลเพราะว่าครูพี่ยูเอาคำว่าอิลากับคำว่าอัลมันซินควบเข้าด้วยกันมันเลยอ่านเป็นอิลัลมันซินแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนจากคำว่าจากก้อนเนี่ยก้อนสีเหลืองเนี่ยเป็นคำว่าเอ่ออัลมุสตัชฟาจะเปลี่ยนเป็นคำว่ามัสยิดจะเปลี่ยนเป็นคำว่าเซ็นทรัลจะเปลี่ยนเป็นคำว่าสนามบินเราจะพูดอิลาโอเคนะเราจะไม่อิลันเราจะอิลาแล้วก็ตามด้วยสถานที่โอเคตรงนี้สามารถทดแทนด้วยสถานสถานที่ได้เลยโอเคนะคะตามนี้โอเคสมมุติว่าเอ่อเพื่อนเราหรือว่าคนใกล้ตัวของเราเนี่ยเกิดท้อขึ้นมาหรืออาจจะมีอีเวนต์อะไรที่เขากำลังจะไปทำเป็นอีเวนต์สำคัญสำคัญอย่างเช่นอาจจะไปสัมภาษณ์งานไปเจรจาเปิดร้านอาหารอะไรสักอย่างเราจะบอกเขาว่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะเราพูดง่ายมากนักเรียนสั้นๆเลยแต่แค่แยกเพศเท่านั้นถ้าเราจะพูดกับผู้ชายนะคะ เราจะพูดว่า อิสตามิร อิสตามิร คือสู้ๆหรือว่าทำต่อไปนั่นเอง ถ้าเราจะบอกกับผู้หญิงเราจะใช้คำว่า อิสตามิรี อิสตามิรี หมายถึงสู้ๆหรือว่าทำต่อไป โอเค ครูพี่ยูพูดคู่กันเลย สู้ๆกับทำต่อไป เพราะว่าจริงๆเนี่ยเนาะคำว่า อิสตามิร หรือ อิสตามิรี นะคะ สองคำนี้มีความหมายว่า ทำต่อไป ทำต่อไป คือความหมายแบบนี้ แต่คนไทยเราจะไม่ได้ให้กำลังใจด้วยคำว่าทำต่อไปอย่างเดียวเนาะ คือคนไทยเราจะติดพูดสั้นๆว่าสู้ๆ สู้ๆนะ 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 แต่จริงๆความหมายที่เราอยากจะพูดว่าสู้ๆก็คืออะไร เออ ทำต่อไปนะ อย่าหยุด ใช่ไหมคะ เราเนี่ยชอบแบบสู้ๆ ไปกันต่อเลย เออ สู้ๆ ไปกันต่อ ทำต่อไปอย่าหยุด เนี่ย คือคนไทยจะมาเป็นแพ็กเกจ <laughs> ถ้าสั้นๆก็แค่สู้ๆ แต่คนอาหรับเนี่ยเขาก็ ใช้ความหมายว่าทำต่อไปเลยเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นเวลาครูพี่ยูเขียนคำแปลให้ครูพี่ยูก็พยายามจะเขียนคำแปลที่เราอ่านแล้วก็ครอบคลุมเข้าใจทั้งแบบเออแก่นของมันแล้วก็เข้าใจทั้งรูปแบบการใช้ในภาษาไทยด้วยนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นคำนี้สั้นง่ายมากๆ เราแค่แยกเอา เราจะพูดกับผู้ชายก็อิสตามิร ถ้าจะพูดกับผู้หญิงก็คืออิสตามิรี โอเค สั้นๆแค่นี้นะคะ โอเค ต่อไปถ้าเราจะบอกว่าหุยฉันเนี่ยมีความสุขมากเลยที่ได้ใช้เวลากับเธอ ได้ใช้เวลากับคุณนะคะ เราจะพูดว่าอะไรนะคะ อัสตัมติโอ อ่า อัสตัมติโอ บิกอดอ หรือบิกอดออิล อ่า โอ้โหครูวิวขาภาษาอาหรับนี่คืออ่านควบกันได้หรอคะ ใช่เหมือนภาษาอังกฤษเลย เวลาที่แบบเราเรียนภาษาอังกฤษแล้วเราฟังคนอังกฤษพูดจริงๆไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนอังกฤษชอบพูดควบ ถูกไหมคะ มีคำสองคำก็จะควบเข้าด้วยกัน เวลาเราฟังแล้วกลายเป็นหนึ่งคำ คนอาหรับก็พอๆกันนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเราฝึกควบไปด้วย เพราะว่าอันนี้ก็ อี พี ท้ายๆแล้ว เออ น่าจะแบบ เราน่าจะพอทำได้อยู่แล้ว ถูกไหม โอเค อ่ะ เราดูอันนี้นะคะ อิสตัมติโอ บิกอดออิลวัก มะอัก หรือมะอากะ อันนี้ครูพิวก็สอนควบเหมือนกัน จริงๆเนี่ยมันจะอ่านว่ามะอะกะ แต่ครูพิวก็ควบให้นักเรียนอ่านเป็นแค่มะอักนะคะ ซึ่ง Is okay นะคะ คือมาฟีมุชกิละไม่มีปัญหา เราอยากจะพูดมะอากะ ก็ได้ หรือเราอยากจะพูดแค่มะอักก็ได้นะคะ โอเค ประโยคนี้หมายถึงอะไร สิ่งที่น่าสนใจนะนักเรียน บางคนเอ่อเกี่ยวทำงานเกี่ยวกับร้านอาหาร หรือว่าบางคนเป็นแม่บ้านเนี่ย สามารถเอาคำคำนี้นะคะ ไปผสมกับของกินได้ แล้วมันก็จะเป็นประโยคที่เกี่ยวข้องกับ การกิน เป็นกินให้อร่อยนะ enjoy แบบ enjoy มื้ออาหารนะ จะเป็นเวอร์ชั่นแบบนั้นเลยนะ ก็คือได้เหมือนกันเนาะ โอเค ทีนี้นะคะ เรากลับมาดูข้อนี้ ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่า enjoy กับอะไร เออ มีความสุขกับอะไร มีความสุขกับเวลา การใช้เวลาที่อยู่กับคุณนั่นเองนะคะ การใช้เวลาที่อยู่กับคุณ เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาที่ไป เขาบอกว่าฉันมีความสุขที่อะไรที่ได้ใช้เวลากับคุณ นี่คือแบบแทบจะตรงตัวเลยประโยคนี้ ถ้าแปลเนี่ยก็ค่อนข้างง่าย ได้ใช้เวลา ได้ใช้ บิกอดออีกก็คือได้ใช้นะคะ ส่วนคำว่า อัลวัก แปลว่าเวลา อัลวัก แปลว่าเวลา มะอัก หรือว่ามะอากะ ก็คือแปลว่ากับคุณนั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้นประโยคนี้ อัสตัมเตีย บิ กอดอ ก็คือฉันเนี่ยมีความสุขที่ได้ใช้ ได้ใช้อะไร เวลากับคุณ โอเค จบ เป็นอีกหนึ่งประโยคที่เราพูดได้เลย เวลาที่เราไปสังสรรค์กับเพื่อน หรือว่าเราแบบเขาเรียกว่าได้ไปเจอบ้านของครอบครัวของสามีอะไรอย่างนี้ แล้วก่อนจะจากกัน หรือมีโอกาสคุยๆอยู่แล้วแบบ เอ้ย ขำๆกัน แล้วเราก็อยากจะพูดอันนี้ออกไป เป็นอีกหนึ่งประโยคนะนักเรียนที่ครูพี่มองว่า หู มันสร้างความน่าประทับใจมากๆเลยใช่ไหมคะ ใครได้ยินน่ะก็ต้องมีละลายถูกไหม โอ้ แบบ อุ๊ย เขาพูด เขาพูดได้แบบทัชใจจังเลย อะไรอย่างนี้ โอเคค่ะ ในบทนี้นักเรียนอาจจะเห็นว่ามีประโยคที่ยาวค่อนข้างเยอะใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นประโยคที่อธิบายถึงความรู้สึกของเรา ถ้าเรายังไม่มั่นใจครูพิวแนะนำให้เราเริ่มต้นจากประโยคเซตนี้ก่อน ประโยคเซตนี้เป็นประโยคที่เราสามารถใช้ในหลากหลายสถานการณ์ คือการว่าถามคำว่าหิว ถาม ถามง่วง ถามแบบ ถามเศร้า ถามอะไรเนี่ย เราถามได้ตลอดเลย สิ่งสำคัญที่เราควรจะมีก็คืออะไรคะ คือคำศัพท์ในกล่องเหลือง เราควรมีคำศัพท์ในกล่องเหลืองเยอะๆ อ่ะ อย่างเช่น สมมุติว่า เราถามเรื่องดีๆบ้างแล้วกัน คุณมีความสุขไหม เออ เวลาเราแบบอาจจะพาสามีไปเจอที่บ้านเรา แล้วเราอาจจะถามเขาว่าคุณมีความสุขไหม ใช่ไหม เราไม่จำเป็นจะต้องถาม เอ่อ หิว ถามง่วงอย่างเดียว ถามว่ามีความสุขไหม จะพูดว่าอะไร ฮัล อันตะ คำว่ามีความสุขนะคะอ่ะโอ้โหแถมให้อีกแถมให้อีกจะจบจะจบบทและแต่ยังไม่ยอมหยุดนะคะจะแถมให้อีกอ่ะครูพี่จดให้ตรงนี้นะมีความสุข คุณมีความสุขไหมภาษาอาหรับก็คือมัสรูตนั่นเองค่ะ คนที่ชื่อมัสรูตเนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะคนไทยใช่ไหมคะฮัลอันตะมัสรูตฮัลอันตะมัสรูตก็คือแบบเออเป็นยังไงแบบมี happy ไหมนั่นเองเนาะโอเค อ่านแบบนี้นะคะมัสรูตมัสรูตคุณมีความสุขไหมคุณ happy ไหมนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าคำเนี้ย pattern เนี้ยแค่ประโยคนี้ประโยคเดียวนะให้ได้ pattern นี้นะแล้วเราไปหาศัพท์เพิ่มเป็นสิบคำเราก็ได้สิบประโยคเลยฮัลอันตะหรือฮัลอันติที่สำคัญก็คือแค่แยกเท่านั้นเองว่าอันตะก็ผู้ชายอันติก็ผู้หญิงนะคะโอเคหวังว่าประโยคนี้นะคะจะเป็นประโยคที่เราได้ใช้แล้วก็หวังว่าประโยคทั้งหมดที่อยู่ในบทนี้จะเป็นประโยคที่พวกเราได้ไปใช้เช่นเดียวกันแอบให้ไอเดียถ้าเกิดใครรู้สึกว่าครูพี่ยูคะหนูไม่ได้เจอคนอาหรับในชีวิตจริงเท่าไหร่เนี่ยคำพวกเนี้ยหนูก็ไม่รู้จะไปใช้กับใครนักเรียนเราสามารถเขียนโน้ตให้คนข้างๆเราได้นะคะอ่าเขียนโน้ตให้คนรอบตัวถ้าบางทีเรารู้สึกว่าเขินจังเลยจะไปบอกเขาตรงๆเป็นภาษาไทยเราเขียนโน้ตเป็นภาษาอาหรับเนาะแบบสู้ๆนะอ่ะพ่อจะออกไปทำงานเอสตามิรยาอาบีสู้ๆนะคะคุณพ่อใช่ไหมหรือว่าอุ๊ยคุณพ่อคุณแม่พาไปเที่ยวมาเนาะหรือว่าลูกๆพาไปเที่ยวมาแล้วก็จะบอกว่ามีความสุขนะที่ได้ใช้เวลากับคุณหรือได้ใช้เวลากับครอบครัวอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะบอกแล้วย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าภาษาอาหรับเนี่ยมันจะดีขึ้นได้ถ้าเราเอาไปใช้เอาไปใช้อย่าคิดว่าต้องใช้กับคนอาหรับเราสามารถใช้กับคนรอบตัวของเราก็ได้เช่นกันนะคะและวันนี้เนี่ยก็ถึงเวลาแล้วนะคะของ อี พี นี้อย่าลืมเอาไปฝึกใช้กันใครมีอะไรนะคะสามารถทักทางเพจครูพี่ยูได้เสมอนะพูดอาหรับง่ายๆสไตล์ครูพี่ยูนะคะกดติดตามไว้ได้เลยแล้วมีคำถามเกี่ยวกับภาษาอาหรับอะไรนะคะสามารถส่งมาถามได้ตลอดเลยนะแล้วเจอกันใหม่นะนักเรียนอีกสอง อี พี เท่านั้นอยู่ด้วยกันให้ครบนะคะอยู่ด้วยกันให้จบ อี พี เลยนะคะวันนี้ครูพี่ยูขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมจดคำศัพท์ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ